สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ TPDK Channel นะครับนี่คือเกม Little Nightmares part ที่ 7 กันแล้วนะครับ ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วเราอยู่ในห้องนี้โดนขังไว้ในห้องหุ่น หรือเปล่าแต่มันมืดมากก็จุดไฟได้ไหม ว้าวจุดไฟได้ เหมือนมันเป็นห้อง เอ้ยอย่า ใจเย็นคุณนาย คุณนายป้าดึงตัวผมไปแล้ว อะไรว่าเปิดมา งง แต่รู้ว่าเราต้องวิ่งต่อไป เปิดมาก็งงผมซับเลยก็แล้วกันนะ อยู่ๆคุณป้าก็โผล่มาอ๋อตรงนี้ดิ ต้องวิ่งดูความเร็ว แล้วไงต่อครับ แม่คุณป้าติดคือก็ไม่บอก โธ่ แถวนี้นี่กระจกแตกกันเยอะมากอะนะ เหมือน ทำไมอ่ะเขาชอบกะ เงียบ มันเขาชอบกระจก ไม่ชอบกระจกงี้ปะ โอเค ข้างๆไม่มีอะไรเหมือนจะต้องไปตรงที่มีเก้าอี้ตรงนั้นสินะ ข้างบนไม่มีอะไร ลิ้นชักลิ้นชัก ไม่มีอะไรแล้วเก้าอี้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมต้องทำยังไง วิ่งสำรวจรอบๆก่อน ตรงนี้มีหุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วตรงอื่นมีอะไรอีกไหมอ่ะ ตรงนี้สว่างข้างบนไม่มีอะไร ตรงนี้มีเก้าอี้ ตรงนี้มีลิ้นชักปีนได้ปะ ปีนได้ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ติด ออกมาก่อนลูก น้องออกมาก่อนน้อง นะ ติดโอเค ตรงนี้มีอะไรไหมนี่ไงตรงนี้มีไม้ ดึงออก นี่ วับ นี่เป็น เฮ้ยนี่มีกระจกหรือเปล่าหรืออะไร เฮ้ย มีกระจกแฮะ เอา ถือไว้ถือไว้ชแวบ อุ้ย อะไร ผมเอากระจกเฉยๆค่อยๆเดินไป ตอกแตกตอกแตกตอกแตก เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยนี่เอาเฮ้ยเอากลัวกระจกเหรอ เอ้ยเอาคุณนายคุณนายลุกเร็วน้องเลย ต้องสู้คุณนายเหรอ ไปที่สว่างที่สว่าง ไหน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 เอ้ยเอ้ยกูมีกระจกนะเว้ย ทำไม โอ้คุณป้ากูกระจกนั่นเองอะไรวะ ไปวิ่งไปหาไฟต่อ ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่ พอรู้ pattern แล้ว นี่หมุน นี่เขาเรียกว่า step 69เออ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ เอ้ยจะเอาเหรอเอ้ยจะถึงตัวอยู่แล้วอุ้ยช็อตช็อต อุ้ยอ้าวเฮ้ยป้าเป็นเงาเหรอให้ป้ามีพลังเฮ้ยไปไหนแล้วอะ นี่วงนี่วงนี่ เริ่มใกล้จอแล้วนะเฮ้ยจะเห็นป้า แล้วต้องสู้นานไหมนั่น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  นั่นเฟดเฟดเฟดหลบมันเฟดหลบมันเฟดหลบ มาทางนี้ เอ้ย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  เอ้ยเจ็บเจ็บปวดเจ็บปวดทำไมเห็นหน้าตัวเองไม่ได้เลยไงโอ้โหน้องน้องนี่กูเฮ้ยหยิบกระจก ส่องส่องส่อง ลุกเร็วน้องลุกลุก หยิบกระจกหยิบกระจกมา เอ้ย คันช่องคันแสงคันช่องแตกอ้าว จอดับ เฮ้ย เขาเจอคุณป้าแล้วช่วยป้ากันดีกว่า ป้าหนูขอโทษไม่รู้ว่าป้ากลัวกระจกหนูขอโทษจริงๆป้า คือหนูแบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่ เป็นไรอ่ะ เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าบอกนะว่าไอ้นั่นอ่ะ อย่านะเว้ยอย่าบอกว่า จะ นั่นไง กัดเข้าไปแล้ว <laughs> แวมไพร์น้องเป็นแวมไพร์ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนดูดพลัง เหรอ มันดูดพลังแบบ ว้าว เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ จอมืดไปแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ เอาว่ะ ลงมาชั้นล่างแล้ว อันนี้ cutscene หรือผมต้องเดินเองเนี่ย ขอดูก่อนกันแล้วกันเนาะ เปิด เฮ้ย เราต้องเดินจริงด้วย วิ่งไม่ได้ด้วยนะ ต้องค่อยๆเดิน เหมือนแบบลงลิฟต์มาข้างล่าง พร้อมกับเรามีออร่าพลังสักอย่าง ส่วนนี้ก็เป็นลูกค้าบุฟเฟ่ โอ้เพลงชอบจังเลย เฮ้ย ระวังน้องเรา โอ้ จบแล้ว ขนลุกเลย คือเกมนี้เราต้องไปตีความใช่ไหม งั้น เราก็ไปตีความกันนะครับ คลิปสั้นด้วยเนี่ย 9 นาทีเอง ก็เดี๋ยว ขอลาไปคิดลองคิดแป๊บหนึ่งนะครับว่า เกมมันสื่ออะไรกับเรา ฉันก็ เข้าสู่ช่วงตีความครับ มาถึงขั้นตอนการวิเคราะห์ของตัวผมเองนะครับ ซึ่งรับรองว่ามั่วชัวร์นะครับ โดยขั้นตอนแรกเรียกว่าข้อแรกสิ ก็คือ Six นั่นเอง Six เนี่ยเป็นตัวละครเอกของภาคนี้เลยก็ว่าได้ คือตัวใส่ฮู้ดเหลืองนั่นแหละครับแต่ Official Website ชื่อว่า Six ตามอธิบายใต้รูปก็คือเด็กที่หิวโหยนะครับ ซึ่ง ผมนึกถึงเลข 6 ผมก็นึกถึง เรื่อง 7 บาป ไม่ใช่ อนิเมะเรื่อง 7 บาปนะ ก็คือบาป 7 ประการของฝั่งยุโรปเขาความเชื่อคริสตศาสนา นะครับ โดยบาปข้อที่ 6 เนี่ยที่ผมเจอมาก็คือบาปแห่งความตะกะ ซึ่งซิกก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันดูจากในเรื่องเนี่ยที่น้องเนี่ยหิวตลอดเวลา เรียกได้ว่าแบบ คือน้องเขาปวดท้องบ่อย แล้วก็กินบ่อยจนกระทั่งเขาไปกินนม และสุดท้ายก็ไปกิน The Lady จน ได้พลังมา The Lady คือคุณป้านั่นแหละครับ หัวข้อที่2นะครับก็คือ The Lady หรือคุณป้า ผมขอเรียกว่าคุณป้าก็แล้วกัน ผมว่าคุณป้าเนี่ย เป็นเจ้าของเรียกว่าที่ที่เราผจญภัยอยู่ ซึ่งชื่อว่า The Mall เดี๋ยวค่อยไปอธิบายอีกทีนึงนะครับ ซึ่งร้านบุฟเฟ่กลางทะเลของเนี้ยก็คือมีเมนูเด็ด น่าจะเป็นเมนูเด็ดก็คือเนื้อเด็กนะครับ เพราะว่าดูจากปฏิกิริยาของลูกค้าที่เห็นเราแล้วหิวอยากกิน คุณป้าก็น่าจะจับเด็กมาจากหลายที่นะครับ เพราะว่าเห็น มีกรงมั่ง มีเด็กคนอื่นโดนแข็งโดนแช่แข็งมั่ง แต่เราอาจจะเป็นเด็กที่หนีมาได้นะครับ แต่คุณป้าอาจจะไม่รู้ ฉะนั้นแล้วคุณป้าถ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของ ภัตตาคารกลางทะเลหรือร้านบุฟเฟ่กลางทะเลแห่งนี้นั่นเอง ส่วนหัวข้อถัดไปก็คือ The Guest หรือว่าแขกนั่นเอง ซึ่งแขกของเราเนี่ยมีแต่คนที่ตัวอ้วน เรียกว่าฉุกันเลย แล้วก็หิวมากแถมเป็นโลลิคอนด้วยเห็นเด็กไม่ได้จับกินไม่ใช่นะครับ ผมว่า The Guest เนี่ยก็คือลูกค้าแหละครับ คนเราเปิดร้านบุฟเฟ่นะ ก็ต้องมีลูกค้ามากิน เพียงแค่ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่สำหรับคนที่อ้วน หิว กินตลอดเวลา โดยมีเมนูเด็ด คืออาจจะเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ไงว่าแบบเฮ้ยที่นี่เนื้อเด็กอร่อยนะเว้ยคนก็มา แล้วก็เป็นภัตตาคารกลางทะเลหรือร้านบุฟเฟ่กลางทะเลเนี่ย ก็ต้องนั่งเรือมา ฉะนั้นแล้ว The Guest น่าจะเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการเฉยๆ นะครับ หัวข้อถัดไปก็คือ The Janitor ลุงลูฟี่ของเรานั่นเอง โดย Official Website เขาก็บอกแค่ว่าเป็นชายที่มีแขนที่ยาว เหมือนลูฟี่นะครับ ลุงลูฟี่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนคนที่ดูแลเด็ก เพราะจากการกระทำของลุงอ่ะ ลุงก็แค่จับเรากลับไปที่เดิม ไม่ได้ฆ่าเราเหมือน เชฟนะครับ เหมือนเชฟ เหมือนป้า เหมือนใครกะ เหมือนลูกค้านะครับ เหมือนแขก แต่ Janitor เนี่ย คือคุณภารโรงคนนี้เนี่ย หรือคุณลุงลูฟี่เนี่ย แค่จับเราไปเหมือนเป็นหน้าที่คนดูแลเด็กใน The Mall แห่งนี้ หรือภัตตาคารกลางทะเล หรือร้านบุฟเฟ่กลางทะเลของเรานั่นเอง The Twin Chef หรือเชฟอ้วนอ้วนๆเรานั่นเอง ซึ่งหน้าที่ของเชฟอะโดยปกติแล้วก็คือทำอาหาร ซึ่งในที่นี้เขาก็คงทำอาหารให้กับร้านบุฟเฟ่ต์กลางทะเลของเรา ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญมากก็น่าจะมีแค่นี้แหละเชฟก็รู้แค่ว่าเขาเป็นเชฟฝาแฝด แล้วก็ไล่ตามจับเราเพราะว่าเหมือนเราเป็นวัตถุดิบไง ก็คือของขึ้นชื่อของที่นี่ก็เลยเอาไปทำไม่ว่าจะเอาไปสับหรือเอาไปต้มเราก็โดนมาหมดแล้ว ไม่ใช่เราเรียกว่าผมสิ ผมก็โดนหมดแล้ว หัวข้อที่6รองสุดท้ายอย่างโนม โนมเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ต้นเกมเลย ว่ามันเหมือนเป็นทูตที่มีหัวทรงกรวย นะครับ เดินตามให้เราจับมั่งให้เราอะไรมั่ง ก็ถ้าผมเดา ผมว่าโนมเกิดจากพลังของ The Lady ที่ไปเหมือนฆ่าคนอื่นแล้วก็กลายเป็นโนม เพราะอย่างฉากสุดท้ายที่เราเนี่ยได้พลังของ The Lady มาจากการดูดคอป้าเขานะ ก็คือเราเดินไปหาลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าก็โดนดูดพลังไป สักพักหนึ่งก็มีกลุ่มโนมเนี่ย เดินตามมา ผมก็เลยสันนิษฐานว่าไอ้นั่นน่ะน่าจะเป็น ลูกค้าที่โดนพลังของ The Lady หรือคุณป้าที่เราชิงมาเนี่ยกลายเป็นโนม แล้วก็มาช่วยเขาเรียกว่าทำงานให้กับ The Maw แห่งนี้หรือบาร์บุฟเฟ่กลางทะเลของเรา หัวข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่าง The Maw นะครับผม ซึ่ง Maw คำนี้น่ะ W ไม่ใช่สิ MAW แปลว่ากระเพาะปลา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นที่รูปทรงของมันที่กลมเหมือนกระเพาะปลาก็เป็นได้ แต่ร้านบุฟเฟ่กลางทะเลแห่งนี้ก็คือฉากทั้งหมดของเรื่องที่เราเล่นมาอย่าง Little Nightmares ภาคหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันก็คือร้านบุฟเฟ่กลางทะเลที่คุณป้าน่าจะเปิดเอาไว้รับลูกค้านะครับ เป็นเหมือนธุรกิจส่วนตัว แต่เป็นธุรกิจที่ อาจจะผิดหลักกฎหมาย เช่นการจับเด็กมาทำอาหาร เป็นเมนูแปลกๆอย่างนี้ไง ก็เลยต้องเปิดกลางทะเลหรือเปล่า แล้วก็ ด้วยขนาดที่มันใหญ่แต่มันสามารถลอยน้ำได้นะครับ ข้างในก็ดูจากโครงสร้างเหมือนจะเป็นเหล็กซะด้วย แต่ก็ลอยน้ำได้ หรืออาจจะดำน้ำได้ด้วยนะครับ โดยเกมภาคนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะโดนจับตัวโดยคุณป้า ซึ่งคุณป้าเนี่ย ได้เปิดกิจการร้านบุฟเฟ่กลางทะเลกับ เชฟทั้งสองคน แล้วก็อาจจะจ้างภารโรงหรือลุงลูฟี่ของเราเนี่ย มาช่วยดูแลวัตถุดิบหลักของร้านบุฟเฟ่กลางทะเลแห่งนี้ก็คือ เด็ก นั่นเอง เด็กที่จับตัวมาอาจจะมีเราเป็นหนึ่งในนั้น แต่เราเนี่ยก็เหมือนบุญวาสนานำพานำส่งอะไรทุกอย่าง ก็คือเราก็สามารถออกมาได้ ดุดออกมาแล้วก็หลบนู่นหลบนี่ทำลุงพะลงแขนขาด แล้วก็ฆ่าป้า แล้วก็เอาพลังป้ามา ซึ่งมันเกี่ยวกับความ หิว ผมคิดว่ามาเล่นเกี่ยวกับความหิวของน้องนะครับ ที่น้องแบบกินไม่เลือกกินแบบตอนแรกๆก็กินเพราะว่าหิว เพราะผมคิดว่าคนที่โดนจับตัวมาอาจจะโดนเลี้ยงดูไม่ดี หรือเปล่า เพราะว่าเหมือนแบบ เท่าที่ดูตามข่าวตามอะไรเด็กที่โดนลักพาตัวไปอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อยได้รับการเลี้ยงดูที่ดีนักเท่าไหร่ ก็เลยเกิดการหิวและอาจจะเกิดอาการแค้น ก็เลยทำการกินแต่ผมไม่รู้ว่ากินนมน่าจะหิวจัดอันนั้นอะ ซึ่งตรงกับ บาปของซิกก็คือบาปแห่งความตะกละของซิกนั่นเอง แล้วก็คำว่า Little Nightmare ฝันร้ายในวัยเด็กหรือเปล่าแปลตรงตัวแปลผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าฝันร้ายของซิกเนี่ยก็คือถ้าจะเป็นเกี่ยวกับความหิว ผมคิดว่า คือฝันอะมันคือเกมเนี้ยเปิดมาเราก็ฝันถึงคุณป้าแล้วเห็นไหมตอนต้นเกมจำได้มันเป็นภาพความฝันของคุณป้า เห็นเราเห็นคุณป้าอยู่มันอาจจะเป็นฝันร้ายของซิกที่ได้เห็นคุณป้าที่ทำให้เธอนั้นหิว ขนาดนี้ แล้วเราเนี่ยก็ได้แก้แค้นป้าสำเร็จ และได้พลังของป้ามา และเราอาจจะกลับไปเป็นป้าอีกป้าทุย <laughs> เราอาจจะกลับไปเป็นป้าด้วยนะ เราอาจจะกลับไปเป็นป้าอีกครั้งก็ได้ โดยที่ มันมีผมเห็นภาพภาพหนึ่ง เป็นภาพของ ตัวรูปในห้องที่เราแบบกุญแจในห้องคุณป้านะครับ เป็นรูปที่โดนอะไรบังไว้อยู่ แต่เห็นว่าเป็นชายเสื้อสีเหลือง และเหมือนเป็นผู้หญิง ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นเรานี่แหละ อาจจะเป็นเรา อาจจะเหมือนทฤษฎีแบบ time loop ที่แบบตัวเรา สร้างภัตตาคารกลางทะเลมาเพื่อรอเรา และจะจับเรา ให้มันจบลูปเวลานี้ไปเหมือนฝันร้าย ที่ก็เรียกไงอะฝันร้ายที่ เป็นแบบมาอย่างต่อเนื่องให้มันจบลงประมาณนี้มั้ง ซึ่งดูจากทั้ง หุ่นนะครับหุ่น แล้วก็เหมือนคุณป้าทำกระจกแตกก็ไม่อยากให้เราเห็นหน้าคุณป้า เพราะว่าหน้าคุณป้าอาจจะเหมือนหน้าของเราแล้วเราก็จะรู้เฮ้ยนี่มันเราหรือเปล่า ก็เลยทุบกระจกทั้งหมดบนเรือไว้นะครับ แล้วก็ ใส่หน้ากากสีขาวปิดบังใบหน้าเอาไว้นั่นเอง สุดท้ายเราก็ไม่ดูหน้าป้านะครับ ก็ ช่างมันไม่เป็นไร แต่ผมว่าถ้าเป็นทฤษฎี time loop ที่ผมพูดมาเนี่ย ผมคิดว่าน้องก็น่าจะได้กลับมาเป็นเจ้าของที่นี่อีก เพราะว่าไม่มีทางไปออกแล้วอะคือถ้าออกไปข้างนอกข้างนอกเป็นทะเล แล้วเรือก็ไม่มีก็ต้องรอเรือจากลูกค้าลำหน้า อาจจะเป็นเกมภาคอื่นก็ได้แต่ผมว่าเห็นภาค2มาเป็นย้อนอดีตอะผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมภาค3หรือเปล่าที่จะเห็นน้องเนี่ยได้ไปผจญภัยที่อื่นต่อ ว่าเราสรุปน่าจะประมาณนี้ แล้วก็จริงๆเกมนี้มันเป็นเนื้อเกมปลายเปิดที่แบบเนื้อเรื่องยังไงก็ได้ทฤษฎีเยอะมาก ในว่า YouTube ของเราคนไทยต่างประเทศหรือในเว็บนะครับ มีเยอะทฤษฎีเยอะมาก แต่ละคนจะตีความเลย ซึ่งของผมก็ตีความได้แค่นี้แหละครับ ก็ ไม่รู้จะตีความอะไรเพิ่มแล้วอ่ะก็ยิ่งตียิ่งมั่วนะครับ ก็จะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้นะครับ แล้วแต่ก็คือควรฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมั่วนะครับ <laughs> แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมและรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆที่ดูมาจนจบ 7 part ป่ะ part ที่ 7 ด้วย ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ซีรีส์เกมต่อไปผมคิดว่าน่าจะเป็น The Coma นะครับ น่าจะใช่ ก็ข้อรอดูต่อไปนะครับ ก็ จบแล้วนะครับ อาถรรพ์ TPDK Channel เล่นเกมไม่เคยจบ เกมนี้จบแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมี end credit เดี๋ยวก็รอไปเถอะ มันคือเรือที่เราออกมานั่นไง เห็นเราอยู่หน่อยหนึ่ง ขอบคุณที่เข้ามาเล่น